สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเว็บเพจที่เราจะใช้ในการสปอนเซอร์หรือ Recruit ผู้สนใจที่จะมาร่วมธุรกิจ Social E-commerce Let's Go กับเรานะครับ นี่คือเว็บไซต์ชื่อ pay for you online dot com นะครับ ซึ่งเราจะให้สมาชิกที่สนใจต้องการใช้เว็บเพจตัวนี้ในการหาผู้สนใจมาร่วมธุรกิจนะครับ ซึ่งจะมีเมนูการใช้งานที่หลากหลายนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุดตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสีแดงถ่ายทอดสด หมายความว่าสมาชิกหรือผู้สนใจสามารถกดเข้าไปตรงปุ่มถ่ายทอดสดเพื่อไปชมการประชุมสดๆผ่านช่อง YouTube เป็นการสตรีมมิ่งผ่าน YouTube นะครับ ในช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันนะครับ ซึ่งสามารถกดจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับนะในเมนูสามขีดด้านข้างปุ่มแดงนี้ก็จะมีแหล่งเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Home ก็คือปุ่มหน้าแรกนี่นะครับ อยากได้แหล่งเรียนรู้ก็กดเข้าไปนะครับ ด้านล่างเข้ามาก็ตรงนี้ถ้าสมาชิกท่านใดที่ขอใช้เว็บตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของสมาชิกเองนะครับนะพร้อมกับข้อความที่สมาชิกต้องการหรือจะใช้ข้อความกลางก็ได้นะครับ มีเมนูการแชร์เว็บไซต์นี้นะครับ ไปยังโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะแชร์ไปยัง Facebook แชร์ไป Twitter แชร์ไป ไลน์ ก็สามารถที่จะกดแชร์จากปุ่มนี้ได้เลยนะครับนะนี่ฮะจะแชร์ไปที่ส่วนตัวไปแชร์ไปที่กลุ่มก็ทำได้ทั้งสิ้นนะครับอ่าหรือจะแชร์ไปที่ ไลน์ ก็กดปุ่ม ไลน์ นะครับ จะแชร์ส่งไปให้ใครก็สามารถที่จะติ๊กเลือกได้เลย จะแชร์ไปที่กลุ่มใช่ไหมหรือจะแชร์ไปที่ส่วนตัวนะครับนะก็สามารถเลือกได้เลยแบบนี้นะครับนะแบบนี้แล้วก็กดแชร์เข้าไป ซึ่งก็เหมือนกับการแชร์ทั่วๆไป ซึ่งแชร์ได้ครั้งละสิบคนนะครับ ต่อไปจะเป็นเมนูจำนวนผู้เข้าชมนะครับ แล้วก็เมนูเข้าร่วมประชุมสดผ่าน Zoom ซึ่งเราจะมีการประชุมผ่าน Zoom เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ผู้สนใจหรือสมาชิกก็สามารถกดเข้าตรงนี้เข้าไปประชุมร่วมกับ Zoom ได้เลยโดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปก็ได้นะครับ เพียงแต่กดเข้าไปแล้วก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป แล้วก็กด Join ในเวลาที่มีการประชุมอยู่ ก็สามารถเข้าไปร่วมประชุมได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของทำไมต้องทำ online network นะครับ Let's Go คืออะไรมีข้อมูลเกี่ยวกับ บริษัทนะครับแผนให้พวกเราได้เห็นนะครับ อยู่ในนี้นะครับ และเมนูที่ตามเราไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือนี่นะครับ เมนู ติดต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้สมาชิกที่ขอใช้เว็บเพจตัวนี้ ก็มีจะมีเบอร์โทรของสมาชิกคนนั้นนะครับ ถ้าคนสนใจกดเข้าไปที่ปุ่มแดงนี้ครับ ก็สามารถโทรไปหาได้เลยนะครับ หรือ เขาต้องการติดต่อผ่าน Messenger นะครับ ก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ ก็สามารถพูดคุยผ่าน Messenger ได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องการคุย add ไลน์ก็กดปุ่มนี้ ก็ add เป็นเพื่อนไลน์แล้วก็ทักทายกันได้เลยนะครับ ครับนี่คือ เรื่องราวของเว็บเพจที่เรานะครับสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็น เครื่องมือในการที่จะช่วยให้สมาชิกในทีม Pay for You นะครับได้ใช้งานแล้วก็สามารถที่จะช่วยนะครับ ให้ท่านสามารถสปอนเซอร์คนที่ท่านรู้จักหรือไม่รู้จักได้ ทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งไม่จะไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องรู้จักคนมากหรือรู้จักคนน้อยเก่งหรือไม่เก่ง online ท่านมีเครื่องมือตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใช้งานในการสร้างเครือข่ายกับเราได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ